สวัสดีครับ ผมดีมจากตีลังกาดูหนังนะฮะวันนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวหนังไม่ใช่คลิปรีวิว แต่เป็นคลิปฉลอง หนึ่งพัน Subscribe ก็ทะลุ หนึ่งพัน Subscribe แรกของเรานะฮะอาจจะดูไม่เยอะในคนหลายๆคนแต่สำหรับผมนี่มัน มหาศาลเลยลองจินตนาการคน หนึ่งพัน คนน่ะ ที่แบบติดตามเราเลือกก็ติดตามเราเหมือนมีคนแบบเฮ้ยเดินเข้ามารู้จักเรา หนึ่งพัน คนสำหรับผมมันโคตรมหาศาลแล้วก็ ครบ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งพัน ดิ หนึ่งหมื่น ไลค์บน Facebook ของตีลังกาดูหนังก็ พัฒนามาเรื่อยๆครับพยายามพัฒนาคอนเทนต์ ตัวเองพัฒนารูปแบบพัฒนากล้องเกิ้งเสียงเสียงต่างๆให้ให้ดีดีขึ้นไปทุกๆวิดีโอนะฮะจะไม่ได้ พีคเพิร์กอะไรมากเหมือน channel อื่นๆที่แบบดูกันเป็นหมื่นแต่ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณที่ทุกคนที่กดไลค์ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ทุกๆวิดีโอคุณมาคุยแชทหลายๆคนเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาเข้ามาทุกๆวิดีโอนะฮะแล้วก็ที่อยากจะขอบคุณคือ น้องคนหนึ่งคือน้องคนหนึ่งนะมีช่วงหนึ่งที่ผม บางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตส่วนตัวแล้วผมไม่สนรู้สึกว่าไม่ไม่ได้อยากทำ channel นี้ต่อไปไม่ได้อยาก เขาเรียกไงไม่ได้อยากจะทำอีกต่อไปแล้วรู้สึกเหนื่อย แล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่ผมเจอเขาในในงานของเรียกว่าเขาเรียกไง บี วี เอส นะฮะก็ น้องเขาเข้ามาเหมือนคุยเหมือนพูดคุยกันธรรมดานะครับก็ผมผมก็ไม่ได้มีไม่ได้เป็นแฟนเพจใหญ่ที่จะแบบ พูดคุยกับคนมากมายเจอคนมากมายที่แบบเป็นแฟนเราแต่ว่าน้องคนนั้นก็เข้ามาคุยกันมาถ่ายรูปก็โอเคคุยไปตามระเบียบแล้วน้องเขาก็บอกว่าตอนนั้นผมหยุดทำหยุดทำ YouTube ไปนะฮะก็ไม่รู้จะไม่รู้มีคนที่ช่วงนั้นจะมีซับไม่ถึงห้าร้อยเลยมั้งก็คือแบบเหมือนหยุดทำไปเพราะว่ามีปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิตแล้วก็ น้องเขาเข้ามาบอกว่าเออพี่ทำไมหยุดทำไมหยุดทำไปทำไม ไม่ทำต่อผมดูของพี่ทุกวันเลยนึกทำให้ผมรู้สึกแบบเฮ้ย ผมรู้สึกตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันมันเราทำแล้วก็ไม่ได้มีใครดูมากมายมันอาจจะไม่ได้มีความหมายอาจจะไม่ได้ เอฟเฟกต์ต่อชีวิตใครถ้าถ้าเราหยุดทำไปแต่ว่าพอเจอน้องวันนั้นแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน อย่างน้อยก็มีคนติดตามอย่างน้อยหนึ่งสองคนสามคนดูมันก็มีความหมายเพราะเขาดูวิดีโอเราเขาติดตามวิดีโอเรา มันมันมีความหมายนะทำให้ผม คิดว่าเออจะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่สนหรอกจะมีคนดูมากน้อยแค่ไหนไม่สนหรอกว่า จะมีใครว่าอะไรต่อให้มีคน สามสี่ คนผมก็ยังคงทำวิดีโอทำพอดแคสต์ทำรีวิวออกมาเรื่อยๆอยู่เสมอนะฮะก็ จะขอบคุณน้องคนนั้นนะแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ที่ติดตามกันมาเพราะฉะนั้นผมก็เลย ไปที่ รีวิโด ดี วี ดี นะฮะแล้วก็ซื้อ ดี วี ดี มา ประมาณนึงซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่ ดี วี ดี ที่แบบโหแบบ Blu-ray Disc หรือแบบโอ้โหมีออกใหม่ล่าสุดไม่ไม่ใช่นะฮะก็จะเป็นวิดีโอที่หนังที่ผมเคยดูแล้วแล้วผมคิดว่าเออมันเป็นเป็นหนังดีที่อยากให้ทุกคนอื่นได้ได้ชมได้ดูกันก็จะแจกก็เรียกว่าทุกเดือนดีกว่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะหนังที่ลิโดที่ผมคิดว่าดีแล้วก็ราคาย่อมเยาเนี่ยไม่นึกไม่ราคาย่อมเยานี่คือไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะหมดไปนะฮะก็ สำหรับเทปแรกนี่ก็จะแนะนำหนังที่น่าจะใกล้เคียงกับหนังที่เป็นกระแสตอนนี้นั่นคือ Me Before You นะฮะก็ Me Before You เนี่ยเป็นเรื่องของคนที่ขยับตัวไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็เป็นอัมพาตทั้งตัวแล้วก็พบรักกับผู้หญิงที่มาดูแลเขาใช่ไหมฮะแต่ว่านี่คือหนังฝรั่งเศสนะฮะชื่อเรื่องว่า Intouchable อ่าเดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้านะฮะ Intouchable อ่าดูกันซูมได้ไหมครับอ่าราคาแค่หกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ Intouchable เนี่ยเป็นหนังฝรั่งเศสนะฮะอาจจะดูเฮ้ยดูยากหรือเปล่าดูไม่ยากนะฮะเป็นหนังฝรั่งเศสที่เข้าฉายไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะก็ หนังเรื่องนี้ทำเงินอันดับสองตลอดกาลของประเทศฝรั่งเศสนะฮะอันดับหนึ่งเรื่องอะไรผมจำไม่ได้แต่เรื่องนี้ Intouchable นะฮะทำหนัง ทำเงินเป็นอันดับสองของฝรั่งเศสตลอดกาลนะแบบตั้งแต่ถูกบันทึกมาทำฝรั่งเศสนี่หนังเรื่องนี้ทำเงินเป็นอันดับสองนะฮะ แล้วก็เป็นหนังฝรั่งเศสที่ทำเงินตอนที่เข้าฉายเนี่ยทำเงินทั่วยุโรปเนเธอร์แลนด์กรีซสเปนอิตาลีคือทั่วไปหมดที่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนี่เขาทำเงินทั่วไปหมดนะฮะ นอกจากนั้นแล้วหนังก็ยังได้รับชนะรางวัล César Award César Award นี่คือ รางวัลเหมือนกับออสการ์ของอเมริกาแต่ว่าออสการ์ออสการ์ของฝรั่งเศสเขาเรียกว่า César Award หนังเรื่องนี้ชนะ César Award ในสาขานักแสดงนำชายนะฮะเอ๊ะหรือสมทบชายเนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะก็ มีรางวัลการันตีแน่นอนมีทำเงินมหาศาลแปลว่าได้ทั้งกล่องแล้วก็ได้ทั้งเงิน ถามว่า Intouchable เกี่ยวกับอะไร Intouchable เนี่ยเกี่ยวกับชายที่แบบเป็นผู้ชายเนี่ยแหละที่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกเขาเดินไม่ได้เขาเดินไม่ได้มีว่าขยับได้แต่คอประสบอุบัติเหตุแล้วก็ต้องดูแลโดยผู้ชายคนนี้นะซึ่ง เป็นคนผิวสีอยู่ในสังคมฝรั่งเศสนะฮะก็หนังเล่าเรื่องหลายอย่างแต่ว่าก็คือเล่าคล้ายๆผมไม่ได้ดูมีมี for you นะแต่อันนี้ก็จะลงประมาณว่าเหมือนกับว่า พี่ผู้ชายคนนี้ก็คือต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคนดูแลบ่อยมากเพราะแกนิสัยไม่ดีเอาแต่จงเอาแต่ใจอะไรพวกนี้ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนมาเรื่อยแล้วพี่พี่คนผิวสีเนี่ยเขาก็มาสมัครด้วยความที่ว่า เขาไม่ได้อยากทำอาชีพนี้นะแต่เพราะว่าเขาต้องสมัครเพราะว่าเหมือนกับที่ฝรั่งเศสเนี่ยถ้าคุณจะได้เงินเหมือนกับว่าเงินกินเปล่าว่าเฮ้ยไม่มีงานทำตกงานเหมือนจะสังคมจะมอบให้ก็ต่อเมื่อคุณไปสมัครงานก็คือสมัครงานเพื่อให้จะไม่ได้ทำตัวแย่ๆว่าจะไม่ได้ นี่ก็ไปถามปุ๊บทำตัวแย่ๆไม่รู้ไม่ดีใส่แต่ ไอ้ผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่นั่งรถเข็นเนี่ยเกิดรู้สึกว่าเออคนนี้มันพิเศษว่ะคนนี้มันแปลกว่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ทีจะมาทำตัวผู้ชายเหมือนรู้สึกสมเพชสงสารเนี่ยแต่มันทำเหมือนเป็นคนที่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นของคนก็เลยเหมือนนะแล้วก็ก่อเกิดเป็นมิตรภาพระหว่างกันซึ่ง ความพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องจริงนะครับ คือไอ้เรื่องที่สองคนนี้เป็นมิตรภาพเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆของชายฝรั่งเศสกับคนดูแลที่เป็นคนเอาอัลจีเรียมั้งถ้าผมจำชื่อจะไม่ผิดนะขอโทษนะครับ ก็ตรงนั้นก็แล้วก็หนังก็เป็นหนังที่สนุกคือพูดว่าเหมือนฝรั่งเศสหนังยุโรปคงจะแบบโอ๊ยตกใจจะดูยากหรือเปล่า ผมบอกตรงว่าดูง่ายนะฮะดูง่ายดูสบาย สนุกตลก comedy แล้วก็เขาเรียกว่า feel good ประมาณ จี ดี เอช เลย แต่ที่แตกต่างจากหนัง จี ดี เอช เรื่องอื่นคือวิธีการจบวิธีการเล่าเรื่องคือ ตัวละครไม่ใช้ไม่ได้ใช้ความรวยของตัวเองในการแก้ปัญหา เพราะว่าตัวโอมาซีหรือว่าคนที่เป็นผิวสีเนี่ยก็มีปัญหาชีวิตครอบครัว เพราะว่าก็เกิดจากครอบครัวคนจนอยู่ในแฟลตย่านคนรวยที่อันตราย เขาก็มีปัญหาเขาแต่เขาไม่ได้ใช้ไอ้ความรวยพวกนี้มาแก้ปัญหาเหมือนที่หลายๆคนวิจารณ์ Me Before You นะฮะที่สำคัญคือนี่คือหนังที่แตกต่างจาก Me Before You อย่างคือมี Me Before You เนี่ยโดนคนที่เหมือนกับว่าใช้ชีวิตเป็นวีลแชร์เนี่ยด่ากลด่าอะไรคนคนพิการกลด่าว่าตัวเอกเลือกทางเลือกอย่างนั้นนะมันมันค่อนข้างที่จะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเท่าไหร่นักไม่ใช่วิธีคิดที่จะจรรโลงโลกเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้เรื่องความว่ามันเป็นเรื่องจริงนะฮะก็เลยหนังทางเลือกในหนังก็เลยต้องไปตามความจริงซึ่งพอเป็นตามความจริงแล้วมันไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นไงไม่ได้ถูกแบบบิวให้ดราม่าขนาดนั้นเพราะฉะนั้นหนังก็เลยถูกถ่ายทอดออกมาด้วยวิธีที่มุมบวกว่าเออถึงเป็นแบบนี้ชีวิตก็ไม่ได้สิ้นสุดมันไม่ได้หมายว่าคุณจะไม่สามารถสนุกแล้วมันไม่สามารถคุณจะไม่มีความสุขต่อไปแล้วชีวิตคุณยังก้าวเดินต่อไปโลกก็ยังคงหมุนต่อไปเหมือนกันแล้วก็อาจจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตคุณอีกก็เป็นได้เพราะเรายังไม่รู้อนาคตอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งผิดหวังนะฮะเพราะฉะนั้นหนังหนังเรื่องนี้ก็จะถูกคนที่เป็นผู้พิการผู้อัมพาตเขียนชื่นชมมากว่าเป็นหนังที่ให้กำลังใจแล้วก็มองคนพิการในมุมมองใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือหนังที่ผมอยากจะแจกนะฮะกติกาค่อนข้างง่ายดายนะครับเพียงแค่ Subscribe Channel นี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์เรื่องราวเกี่ยวกับหนังที่เกี่ยวกับเพื่อนอ่าเกี่ยวกับมิตรภาพอะไรแบบนี้ขอไม่ใช่ความรักเอาเป็นมิตรภาพนะเกี่ยวกับมิตรภาพอะไรก็ได้ที่คุณประทับใจนะแล้วก็ติดแฮชแท็กตีลังกาคุยหนังนะแล้วก็คอมเมนต์ในนี้แหละอาจจะไม่คอมเมนต์ในนี้แหละว่าเอ้ยไม่ต้องแฮชแท็กก็ได้ผมว่าไม่ต้องแฮชแท็กหรอกแค่เอาเปลี่ยนกติกาสดๆเลยไม่ต้องแฮชแท็กแค่คอมเมนต์ในในใน channel นี้นะในวิดีโอนี้แหละว่าโอเคเกี่ยวกับมิตรภาพหนังภาพยนตร์เกี่ยวกับมิตรภาพนะฮะคือถามว่าทำไมผมต้องให้ channel ทำไมทำไมไม่เอา subscribe มาแล้วก็ random มาเลยเพราะว่าผมอยากได้คนที่อยากได้หนังเรื่องนี้จริงๆถ้าแบบคุณไม่ได้คุณไม่ได้อยากได้หนังเรื่องนี้ผมว่าผมก็ไม่อยากจะให้เหมือนกันเพราะว่าเอาไปผมก็ไปดองแต่ผมอยากได้คนที่แบบเออสนใจหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วก็มีเรื่องมีเรื่องที่อยากจะสนใจจริงๆชอบหนังจริงเพราะว่าผมจะดูจะเกณฑ์กันสองอย่างแต่ถ้าไม่มีใครที่แบบมีสองอย่างนี้ที่ผมอยากได้จริงๆผมก็จะ random จากคนที่คอมเมนต์นะเพราะฉะนั้นการการตัดสินใจใหญ่สุดเป็นของผมนะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าดราม่าว่าทำไมเลือกคนนี้นี่เขียนดีกว่านี่เขียนไม่ดีไม่ใช่นะการตัดสินใจสั้นสูงสุดเป็นของผมนะฮะขอสงวนสิทธิ์ตรงนี้ไว้นะก็เหมือนเดิมนะขอบคุณแล้วก็เฉลยกันน่าจะวันสุดท้ายของเดือนนี้นะฮะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นคลิปของเดือนถัดไปว่าจะเป็นหนังเรื่องไหนนะครับก็ แจกไปเรื่อยๆจนกว่าลีโดจะไม่มี ดี วี ดี ขายแล้วกันนะฮะ ก็ขอบคุณที่ตามนะ ขอบคุณที่ติดตามกันหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งพัน Subscribe หนึ่งหมื่นไลค์นะ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณ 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 พูดได้แค่นี้จริงๆ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย